คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สร้างสรรค์สื่อประชาสัมพันธ์โดยบริษัท เจ เอส ไนน์ตี้วัน จำกัด
รายการ RMUT Variety จัดทำและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ควบคุมรายการโดยดรกุลกนิษฐ์ทองเงา ผู้ดำเนินรายการดรกุลกนิษฐ์ทองเงา
ผมเป็นคนขี้อายครับ เรื่องสารภาพรักน่ะเหรอ ไม่ต้องพูดถึง อนุบาลหนึ่ง ปห้า มสอง มหก หรือแม้แต่ตอนอยู่มหาวิทยาลัย ก็ยังแก้นิสัยไม่ได้สักที มีแต่ผู้หญิงคนนึงนี่แหละครับ ที่ผมบอกรักเขาได้ทุกวันโดยไม่เขิน ผมรักแม่ครับ
อย่าอายที่จะบอกรักคนที่รักคุณ สิงหาคมเดือนแห่งการบอกรักแม่ สร้างสรรค์โดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
เติมสมองให้เต็มเหมือนเติมน้ำลงในแก้ว มาร่วมแชร์ความคิดและไอเดียดีๆ กับรายการ RMUT Variety วิทยุเพื่อความคิดที่ลงตัวทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ RMUT Variety ค่ะพบกับดิฉันกุลกนิษฐ์ทองเงาทุกค่ำวันอังคารนะคะทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มโดยประมาณบนคลื่น เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ส่งกระจายเสียงจากสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะสำหรับช่วงแรกของรายการ RMUT Variety นะคะก็เป็นช่วงของข้อมูลข่าวสารในรั้วสถาบันการศึกษาวันนี้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับการเปิดตัวศูนย์นวัตกรรมพลังงานสะอาดต้นแบบโรงไฟฟ้าชุมชนแต่ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักพลังงานสะอาดกันก่อนซึ่งในปัจจุบันพลังงานสะอาดหรือว่าพลังงานทดแทนอย่างเช่นพลังงานจากแสงอาทิตย์ลมน้ำชีวมวลก๊าซชีวภาพและความร้อนใต้พิภพหรือพลังงานขยะนั่นเองค่ะก็ถือเป็นพลังงานที่ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะหรือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะและในตอนนี้ก็ได้ถูกนำมาพัฒนาและยกระดับความสำคัญเพื่อสร้างเป็นแหล่งพลังงานทดแทนการพึ่งพาพลังงานฟอสซิลนะคะซึ่งพลังงานสะอาดนั้นจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยเฉพาะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะคะซึ่งการใช้ประโยชน์จากแหล่งพลังงานธรรมชาติเพื่อพัฒนากระบวนการผลิตและผลิตภัณฑ์ต่างๆจึงจำเป็นอย่างมากที่จะต้องเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมสำหรับการนำมาผลิตพลังงานทดแทนให้มีประสิทธิภาพสูงสุดและเต็มประสิทธิภาพด้วยจึงได้มีความจำเป็นและก็มีความพยายามที่จะต้องมีการศึกษาความเหมาะสมทั้งทางด้านเทคนิคเศรษฐกิจและสังคมเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังงานสะอาดอย่างแท้จริงค่ะในทั้งนี้นะคะโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์กรมหาชนค่ะหรือสนช.
ก็ได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือไปแล้วนะคะ เป็นข้อตกลงความร่วมมือเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมธุรกิจนวัตกรรมด้านพลังงานสะอาด พร้อมกับการเปิดตัวโครงการนำร่องศูนย์นวัตกรรมพลังงานสะอาดแบบครบวงจรสำหรับผู้ที่สนใจลงทุนในธุรกิจนวัตกรรมด้านพลังงานสะอาดระดับชุมชนด้วย โดยในการโครงการความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ มีความมุ่งหวังทั้งสองหน่วยงานนะคะ มุ่งหวังว่าจะผลักดันประเทศไทยให้ก้าวสู่การเป็น ให้ก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางต้นแบบธุรกิจพลังงานสะอาดในภูมิภาคอาเซียนด้วยนะคะ ซึ่งนายพยุงศักดิ์ชาติสนธิผล คณะกรรมการนวัตกรรมแห่งชาติได้ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสนช.ก็ได้พูดถึงโครงการนี้ในงานเปิดตัวในงานพิธีลงนามความร่วมมือนะคะว่าทางสนช.เองได้กำหนดให้อุตสาหกรรมพลังงานสะอาดเป็นโครงการนวัตกรรมเชิงยุทธศาสตร์และได้ดำเนินงานพัฒนานวัตกรรมด้านพลังงานสะอาดให้สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาด้านพลังงานทดแทนของประเทศมาโดยตลอด โดยได้ให้การสนับสนุนโครงการนวัตกรรมด้านพลังงานสะอาดไปแล้ว แปดสิบสาม โครงการด้วยกัน มูลค่าสนับสนุนกว่า เจ็ดสิบแปด ล้านบาท คิดเป็นมูลค่าการลงทุน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท และได้เปิดโครงการพัฒนาและส่งเสริมธุรกิจนวัตกรรมโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดใหม่ สาม รูปแบบด้วยกันก็คือโรงไฟฟ้าแก๊สซิฟิเคชันชีวมวล โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ และโรงไฟฟ้าพลังงานลม โดยใช้งบลงทุนแห่งละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านบาท ซึ่งทางคุณพยุงศักดิ์ก็ได้พูดอีกนะคะว่าการลงทุนร่วมกับสนช.และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีในครั้งนี้ เพื่อเป็นการทำให้ต้นแบบโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดได้มีการผลิตและจำหน่ายให้แก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟผ.นะคะ และการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.โดยโรงไฟฟ้ามีขนาด หนึ่ง เมกะวัตต์ ประกอบด้วยพลังงานชีวมวล ห้าร้อย กิโลวัตต์ พลังงานแสงอาทิตย์ สามร้อย กิโลวัตต์ และพลังงานลม สองร้อย กิโลวัตต์ ซึ่งใช้เงินลงทุนกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท และก็มั่นใจว่าจะทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางต้นแบบธุรกิจพลังงานสะอาดในภูมิภาคอาเซียนอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณสุภชัยหล่อโลหการ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสนช.ก็ได้เปิดเผยในงานความร่วมมืองานเดียวกันนะคะว่าจากประสบการณ์การบริหารโครงการนำร่องเพื่อผลิตพลังงานทดแทนจากชีวมวลในระดับชุมชน ที่ได้รับเงินสนับสนุนจากสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพ.กระทรวงพลังงานเป็นวงเงิน สี่สิบหก ล้านบาท เพื่อสนับสนุนการสร้างต้นแบบการใช้พลังงานชีวมวลด้วยเทคโนโลยีแก๊สซิฟิเคชัน แบ่งเป็นระบบผลิตความร้อนทดแทนก๊าซหุงต้ม จำนวน แปด ระบบ และโรงไฟฟ้าแก๊สซิฟิเคชันมวล ระดับชุมชนจำนวน สี่ ระบบ ทำให้สนช.มีความมั่นใจนะคะว่าความร่วมมือในการพัฒนาและส่งเสริมธุรกิจนวัตกรรมด้านพลังงานสะอาดกับมทรธัญบุรีในครั้งนี้จะเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยพัฒนาและส่งเสริมต่อยอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านพลังงานสะอาดแก่ผู้ประกอบการผ่านโครงการนำร่องก็คือศูนย์นวัตกรรมพลังงานสะอาดแห่งนี้ที่พร้อมให้บริการข้อมูลแก่ผู้ที่สนใจลงทุนให้สามารถตัดสินใจในแต่ละรูปแบบได้และพร้อมที่จะดำเนินการลงทุนได้ทันทีทั้งแบบวิศวกรรมและข้อมูลด้านเศรษฐศาสตร์ในการลงทุนเพื่อให้ได้รูปแบบที่สามารถตัดสินใจในการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงการให้บริการที่ปรึกษาทั้งในด้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าการบริหารโรงไฟฟ้าการดำเนินการผลิตไฟฟ้าและการให้บริการซ่อมบำรุงซึ่งจะเป็นต้นแบบโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดจะผลิตไฟฟ้าเพื่อจะจำหน่ายให้แก่กฟผ.และกฟน.ตามระเบียบแล้วก็ข้อกำหนดของแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาทางด้านของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกันบ้างนะคะรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประเสริฐปิ่นปฐมรัตน์อธิการบดีก็ได้บอกว่าทางมทรธัญบุรีนั้นได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการดำเนินการและใช้ประโยชน์จากพลังงานสะอาดซึ่งสอดคล้องกับนโยบายเชิงยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยที่มุ่งเน้นไปสู่ความเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสีเขียวหรือ Green Tech University ดังนั้นความร่วมมือในครั้งนี้จึงถือเป็นสิ่งที่มหาวิทยาลัยพร้อมที่จะทำการสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยทางมทรธัญบุรีจะดำเนินการ เกี่ยวกับความพร้อมในด้านผลการวิจัยพลังงานในการสร้างต้นแบบและการขยายผลเชิงพาณิชย์โดยจะเป็นผู้สนับสนุนด้านผลงานวิจัยบุคลากรนักวิจัยวิศวกรเครื่องมือทางวิศวกรรมอาคารสถานที่และพื้นที่ในการดำเนินการเพื่อสร้างให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลองค์ความรู้ด้านการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านพลังงานสะอาดทั้งในระดับประเทศและนานาชาติอีกท่านหนึ่งนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิริชัยโรยนรินทร์ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพลังงานคณะวิศวกรรมศาสตร์มทรธัญบุรีก็ได้กล่าวเพิ่มเติมอีกค่ะว่าประเทศไทยมีพลังงานทดแทนที่สามารถนำมาผลิตไฟฟ้าได้ตลอดฤดูกาลอย่างเช่นแสงอาทิตย์ลมและเศษวัสดุสินค้าเกษตรเพื่อผลิตพลังงานชีวมวลซึ่งศูนย์นวัตกรรมพลังงานสะอาดแห่งนี้เป็นโครงการนำร่องเพื่อการเรียนรู้โดยแต่ละชุมชนสามารถนำต้นแบบแห่งนี้ไปสร้างโรงไฟฟ้าได้ทุกพื้นที่โดยเลือกใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในแต่ละพื้นที่วงเงินเพียงหนึ่งล้านบาทระยะคืนทุนภายในเจ็ดปีเท่านั้นนี่ก็เป็นข้อมูลความร่วมมือนะคะระหว่างสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือสนช.ได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในโครงการการพัฒนาและส่งเสริมธุรกิจนวัตกรรมด้านพลังงานสะอาดนะคะ แล้วก็เป็นการเปิดตัวศูนย์นวัตกรรมพลังงานสะอาดแบบนำร่องด้วย นี่ก็เป็นข่าวความเคลื่อนไหวทางด้านพลังงานนำมาฝากกันสำหรับช่วงแรกค่ะ ปิดท้ายด้วยข่าวของการฝึกงานของนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจมชรธัญบุรีกันอีกข่าวหนึ่งนะคะ โดยการเปิดเผยจากรองศาสตราจารย์ดรชนงกรกุลทนบุตรนะคะ คณบดีคณะบริหารธุรกิจก็ได้บอกว่าทางคณะบริหารธุรกิจมชรธัญบุรีก็มีเป้าหมายที่จะสร้างความเป็นสากลให้กับนักศึกษาและสถาบัน จึงต้องการให้นักศึกษานั้นได้มีประสบการณ์ในการเดินทางไปต่างประเทศ และก็พบว่านักศึกษาที่เดินทางไปต่างประเทศจะหยิบเอาศักยภาพของตนเองออกมาใช้อย่างเต็มที่ และก็ใช้ชีวิตการทำงาน ถ้าอยากมีความก้าวหน้าในอาชีพการงาน ภาษาอังกฤษจะมีความสำคัญมาก นักศึกษาที่กลับจากการฝึกประสบการณ์จะมีความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น และขณะนี้ทางคณะบริหารธุรกิจนะคะ ก็ได้ทำโครงการด้านภาษาโดยให้นักศึกษาไปอยู่ต่างประเทศ หนึ่งถึงสอง เดือน เพื่อให้มีประสบการณ์การใช้ชีวิตในต่างประเทศ ซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ตัวนักศึกษาเอง นี่ก็เป็นข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการส่งเสริมให้นักศึกษาของคณะบริหารธุรกิจนะคะ ได้ไปศึกษาดูงานต่างประเทศเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์โดยเฉพาะทางด้านภาษาแล้วก็การปรับตัวในชีวิตในต่างประเทศด้วยเพื่อนำมาประยุกต์ใช้เมื่อกลับมาแล้วนะคะ ก็เป็นการส่งเสริมทั้งในเรื่องของการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในต่างประเทศ แล้วก็ส่งนักศึกษาไปฝึกฝนทางด้านภาษาในต่างประเทศนะคะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวข่าวสารในช่วงแรกของ RMUT Variety ช่วงที่สองก็เป็นช่วงรู้ทันโรคพักกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบกันค่ะ
อย่าเลยเธออย่าทำอย่างนี้ให้ลำบาก เมื่อเธอเองก็มีหนทางเลือกต่อไป เส้นมึงบางที่เราขึงไว้ประคองในวันนี้มันบางเกินไป บอกแล้วไง อย่าฝืนเลย ที่ที่เธอเคยยืนตรงนี้ที่เธอเคยอยู่ เท่าที่ฉันได้มองงานดูก็รู้ว่าต่างกัน จบตรงนี้ก็ดีกับเธอรู้ไหมเธออย่าร้องไห้ขนาดนั้นเราเลิกกันแต่ฉันก็ยังรักเธอ ฉันมันมีชีวิตเท่านี้ฉันมีเพียงมือเปล่า เธออยู่บนที่สูงคงหนาวถึงต้องก้าวลงมา ฉันจับมือเธอไว้ทั้งที่รู้ว่าสักวันหนึ่งต้องลาปล่อยเธอลอยกลับฟ้าในสักวัน เธอเหนื่อยแล้วนะที่หยุดได้ไหมมองตัวเองบ้างสิ ได้โปรดฟังฉัน อย่าเพิ่งเถียงเธอแค่เพียงต้องเข้าใจ ที่ของฉันทั้งเหนื่อยทั้งร้อนเธออาจทนไม่ไหว เก็บชีวิตลาหัวใจให้กับใครที่คู่ควรกว่าฉัน แต่ฉันมันมีชีวิตเท่านี้ฉันมีเพียงมือเปล่า เธออยู่บนที่สูงคงหนาวถึงต้องก้าวลงมา ฉันจับมือเธอไว้ทั้งที่รู้ว่าสักวันหนึ่งต้องลาปล่อยเธอลอยกลับฟ้าในสักวัน เธอเหนื่อยแล้วนะที่หยุดได้ไหม มองตัวเองบ้างสิ ได้โปรดฟังฉันอย่าเพิ่งทิ้งเธอแค่เพียงต้องเข้าใจที่ของฉันทั้งเหนื่อยทั้งร้อนเธออาจทนไม่ไหว เก็บชีวิตลาหัวใจให้กับใครที่คู่ควรกว่าฉัน
RMUT Variety ช่วง รู้ทันโลก
ค่ะคุณผู้ฟังคะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ RMUT Variety ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงรู้ทันโรคค่ะ และวันนี้โรคที่เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องภัยร้ายในหน้าฝนนะคะ ที่ชื่อว่าเจ้าตัวไวรัส อาร์ เอส วี ภัยร้ายคุกคามเด็กนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องขอแนะนำสำหรับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลก่อนนะคะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชิษณุพันเจริญ ท่านเป็นหัวหน้าหน่วยโรคติดเชื้อฝ่ายกุมารเวชศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นคงต้องขอเรียนถามคุณหมอก่อนว่า อ่า ไวรัส อาร์ เอส วี มันคืออะไรอะคะ
ครับ ก็เป็นเชื้อไวรัสตัวหนึ่งครับ ที่รู้จักกันมานานละ ทีนี้มันไม่มีชื่อภาษาไทยเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
นะครับ ก็เป็นไวรัสที่ทำให้เกิดการติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจ
ค่ะ อืม
นะครับ ก็จะพบบ่อยในเด็ก โดยเฉพาะเด็กเล็ก และที่สำคัญคือมันชอบลงปอด
มันมาละ
ก็เลยทำให้เกิดอาการปอดบวมครับ
ค่ะ ค่ะ ไวรัสตัวนี้นี่จัดว่าเป็นไวรัสแบบร้ายแรงไหมคะ แบบเป็นชนิดไหนคะคุณหมอคะ
คือ คือตัวไวรัสเองก็ ก็อาจจะร้ายแรงอยู่บ้าง แต่ว่าปอดบวมในเด็กนี่ร้ายแรงอยู่แล้วล่ะครับ
ค่ะ
เมื่อไหร่เด็กเล็กเป็นปอดบวมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่ พอดีไวรัสตัวนี้มันชอบลงปอด
อื
แล้วก็เช่นเดียวกับไวรัสอื่นๆนะครับ
ม
มีไวรัสตั้งหลายตัวที่ชอบลงปอด แต่ว่า อาร์ เอส วี นี่เราอาจจะเจอบ่อยกว่าไวรัสอื่นๆ หมอคิดว่าเราอาจจะต้องโฟกัสไปที่ว่าปอดบวมในเด็กเป็นเรื่องรุนแรง แล้วก็ อาร์ เอส วี เป็นไวรัสตัวหนึ่งที่เราเจอบ่อยกว่าตัวอื่นๆ
ที่ ก็คือเท่าที่อ่านข้อมูลมาก็คือว่าไวรัส อาร์ เอส วี นี่เรียกว่าเหมือนจะส่งผลในหน้าฝนมากกว่าฤดูอื่นสาเหตุมาจากอะไรคะคุณหมอคะ
ครับ จริงๆในต่างประเทศอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ในต่างประเทศเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเป็นในหน้าฝนหรือหน้าหนาวเนี่ย ก็จะมีการระบาดของไวรัสของทางเดินหายใจเนี่ยบ่อยกว่าปกติ แต่ในประเทศไทยมันไม่ค่อยมีหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวชัดเจน ฉะนั้นเราก็เลยเจอ อาร์ เอส วี ตลอดทั้งปีนะครับ แต่อาจจะเจอบ่อยขึ้นบ้างนะครับ
อืม
ในช่วงหน้าฝนหรือหน้าหนาว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ไวรัสมันชอบที่จะอยู่
ค่ะ
ขณะเดียวกันระบบทางเดินหายใจของคนเราก็อาจจะไม่ค่อยแข็งแรง พอเจอความเย็น พอเจอความชื้นนั้นก็เลยทำให้ไวรัสตัวนี้เราอาจจะพบบ่อยขึ้นในหน้าฝนกับหน้าหนาวครับ
อืม ลักษณะอาการเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็เป็นการติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจอะครับ มันก็เริ่มต้นจากการติดเชื้อก็มีไข้นะครับ
อืม
มันมักจะเริ่มติดเชื้อข้างบนก่อน ก็คือจะมีน้ำมูกอยู่สักวันสองวันนะครับ แล้วค่อยๆเลื่อนมา ก็เริ่มมีเจ็บคอมาที่คอ เริ่มไปที่กล่องเสียงก็เริ่มเสียงแหบนะครับ ลงไปที่หลอดลมก็เริ่มไอ ลงไปที่ถุงลมก็ปอดบวมนะครับ เพราะฉะนั้นใช้เวลาเป็นวันนะครับ
อืม
วันสองวันกว่ามันจะเดินทางจากจมูกลงไปถึงปอดนะครับ เพราะฉะนั้นอาการก็ลำดับเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
ไม่ใช่ตื่นเช้ามาปั๊บหอบเลย นะครับและในเด็กเนี่ยก็จะมีเป็นหวัดก่อน แล้วจากนั้นก็มาเรื่องไอ แล้วก็หายใจเร็วเหนื่อยหอบ พอมีอาการเหนื่อยหอบเนี่ยก็บอกได้แล้วว่ามีแนวโน้มจะเป็นปอดบวม เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่สำคัญมากก็คือถ้าลูกไอนิดหน่อยอาจจะเฝ้าดูอาการได้ แต่ถ้าเริ่มไอมากต้องคอยสังเกตว่ามีอาการหายใจเร็วหรือเหนื่อยไหม ถ้ามีอาการหายใจเร็วหรือเหนื่อยเนี่ยอาจจะต้องคิดถึงปอดบวมต้องรีบไปหาหมอครับ
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าถ้าหากว่าเป็นหวัดปกติที่ไม่ได้รับไวรัสตัวนี้อาจจะไม่เกิดอาการปอดบวม แต่ถ้าเจอเชื้อไวรัส อาร์ เอส วี ปุ๊บจะส่งผลต่อปอดของเด็กทันที จะพูดอย่างนี้ได้ไหมคะ
ก็ไม่เชิงนะครับ คืออย่างนี้ครับ เอ่อ อาการที่หมอเมื่อกี้หมอเล่าคืออาการปอดอักเสบจากเชื้อไวรัส
ค่ะ
นะครับ ซึ่งมันจะเริ่มต้นจากมีไข้ มีน้ำมูก แล้วก็ค่อยมาไอ แล้วก็มาหอบ ซึ่งไวรัสที่ทำให้เกิดปอดบวมเนี่ยมีหลายตัวครับ ไข้หวัดใหญ่เป็นหนึ่งในนั้น
อืมอ๋อ
นะครับ ซึ่งเรารู้จักเพราะมันเป็นภาษาไทย แต่อาร์
ค่ะ
เอส วี เนี่ยก็เจอบ่อย อาจจะเจอบ่อยกว่าไข้หวัดใหญ่ ฉะนั้นหมอไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ฟังเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องของตัวไวรัส
ค่ะ อืม
แต่อยากจะให้โฟกัสในเรื่องของปอดอักเสบส่วนการจะบอกเป็น
อืม
อาร์ เอส วี ไม่เป็น อาร์ เอส วี เดี๋ยวหมอบอกเอง
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
พ่อแม่ต้องสงสัยละ ถ้าลูกไอมาก มีอาการเหนื่อยหอบ สงสัยปอดบวมต้องหาหมอ แล้วเดี๋ยวหมอจัดการให้ว่าเกิดจากเชื้ออะไร
แล้วถ้าในร่างกายถ้าเป็นอันนี้ก็คือโฟกัสไปที่เด็กด้วยอะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือได้รับความชื้นอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ ครับ
อืม แล้ววิธีการรักษาล่ะคะ
ที่รักษาก็เป็นการรักษาตามอาการครับ
อืม
นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีหนึ่งเหนื่อยหอบ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องให้ออกซิเจน อาจจะต้องรับไว้ในโรงพยาบาล
อืมค่ะ
นะครับยกเว้นอาการเด็กดูดีมากก็ไม่จำเป็น อันที่สองจะมีเสมหะเยอะ นั้นเด็กก็ต้องดื่มน้ำให้ได้ถ้าอยู่ที่บ้าน ถ้ามาโรงพยาบาลดื่มน้ำไม่ได้ก็อาจจะต้องให้น้ำเกลือกันนะครับ
อืม อืม ค่ะ
อันที่สามก็ต้องจัดการเสมหะให้ได้นะครับอาจจะให้ยาขับเสมหะ
อืม
อาจจะมีการดูดเสมหะที่เป็นที่นิยมในโรงพยาบาลเอกชนนะครับ หรืออาจจะจำเป็นต้องพ่นยา เพราะพวกนี้หลอดลมจะไวต่อสิ่งกระตุ้น จะมีเสียงวีดวีดนะครับ แล้วก็ทำสามอันครับ ให้ออกซิเจน จัดการเรื่องเสมหะ แล้วก็จัดการเรื่องหลอดลมตีบ ไม่มียารักษาจำเพาะครับ ซึ่งต่างจากไข้หวัดใหญ่ เรามียาต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่ แต่ อาร์ เอส วี ไม่มีครับ ต่างจากไข้หวัดใหญ่สองกรณีหนึ่ง ไม่มียารักษาจำเพาะนะครับ การรักษาเป็นการรักษาตามอาการ อีกอันหนึ่งคือไม่มีวัคซีนไข้หวัดใหญ่มีวัคซีนใช้ป้องกัน
อืม
อาร์ เอส วี วัคซีนยังผลิตไม่สำเร็จครับ กำลังรออยู่ครับ
คุณหมอจะแนะนำคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองยังไงคะว่าเห็นอาการของเด็กเป็นลักษณะไหนแล้วให้รีบมาพบแพทย์ทันทีเลย
ก็อาการอย่างที่ว่าครับ
อ๋อ ก็คือมีน้ำมูกอะไร
ไอมาก หอบเหนื่อย ต้องหาหมอ ไม่ว่ามันจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการป้องกันครับ
อืม ค่ะ
นะครับ ก็เนื่องจากเป็นโรคของเด็กเล็กนะครับ เด็กเล็กซึ่งร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วล่ะ ภูมิคุ้มกันจากคุณแม่ ซึ่งบางทีได้มาตั้งแต่เกิดเนี่ยมันจะค่อยๆลดลง พอสักสองสาม เดือนสี่เดือนก็จะเริ่มป่วยละเด็กดูเหมือนแข็งแรงนะครับเขาโตขึ้นแต่จริงๆภูมิคุ้มกันเขาจะไม่แข็งแรงเลยจนกระทั่งอายุสองขวบร่างกายจึงจะสร้างภูมิเข้ามาได้ใกล้เคียงกับผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นการจัดสิ่งแวดล้อมจึงเป็นสิ่งสำคัญมากครับกรุณาอย่าพาเดินห้างถ้าไม่จำเป็นนะครับกรุณาอย่าพาเข้าเนอร์เซอรี่ก่อนวัยอันสมควรเพื่อเตรียมความพร้อมโดยลืมไปว่านั่นแหละเป็นการส่งไปรับเชื้อโรคทุกวันกรุณาไม่พาไปโรงพยาบาลโดยไม่จำเป็นถ้าไปก็ไม่ควรจะต้องไปรอหมอนานเพราะฉะนั้นหมอเองก็ต้องรู้ว่าว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงอาจจะต้องรีบให้การรักษานะครับแล้วก็กลับบ้านไปเพราะว่าบางทีเอ่ออาจจะเป็นแค่ผื่นคันตามตัวแล้วไปหาหมอที่โรงพยาบาลได้
อืม อืม ค่ะ
อาร์ เอส วี กลับมาอย่างเงี้ยครับไม่คุ้มกับการไปหาหมอเลยนะครับดังนั้นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าการป้องกันเอาละแต่ว่าป้องกันยังไงก็แล้วแต่เด็กก็ต้องป่วยก็ต้องเฝ้าดูอาการให้เป็นนะครับอย่าลืมครับไอมากหายใจเหนื่อยหอบต้องหาหมอสงสัยปอดบวมแล้ว
ค่ะ ค่ะ โอ้วันนี้ก็ได้รับข้อมูลจากคุณหมอนะคะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชิษณุพันเจริญ เกี่ยวกับเรื่องของไวรัส อาร์ เอส วี นะคะ แต่ที่สำคัญก็คือว่าแนวทางการป้องกันนั่นเอง แต่ถ้าป้องกันไม่ได้เราก็ต้องอย่างที่คุณหมอบอกว่าให้รีบดูอาการแล้วก็รีบส่งพบแพทย์ทันทีนะคะ แต่ที่ง่ายๆก็คือป้องกันไว้ก่อนใช่ไหมคะคุณหมอ อย่างที่คุณหมอบอกว่านะ
ครับ ป้องกันเท่าที่ทำได้นะครับซึ่งมันเนื่องจากมันมีข้อจำกัดในการป้องกันเนื่องจากไม่มีวัคซีนมีข้อจำกัดในแง่การป้องกันและการรักษานิดหน่อยในอนาคตผมคิดว่าน่าจะมีวัคซีนที่มาใช้นะครับและในอนาคตก็อาจจะมียาที่ใช้ในการรักษาเพราะว่าเป็นไวรัสตัวแสบตัวหนึ่งในระบบทางเดินหายใจของเด็กครับ
ทำ ค่ะ อืม ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะคุณหมออยากให้คุณหมอสรุปนิดนึงว่า อ่า ไวรัสตัวนี้ที่เด็กได้รับไปก็คือนั่นแหละค่ะ ก็จะ จะส่งผลให้เด็กปอดบวมกับไข้หวัดปกติไข้หวัดธรรมดานี่มันแตกต่างกันยังไงคะค่ะ
ก็ไข้หวัดธรรมดาก็มักจะใช้ในการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจส่วนต้นมีแค่ขี้มูกมีแค่เสียงแหบเจ็บคอนิดหน่อยหรือไอก็ไม่มากนะครับอันนี้ให้รู้เลยว่าอ๋อเป็นแค่เป็นหวัดธรรมดารักษาตามอาการอย่ามาโรงพยาบาลนะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันลงมาระบบหายใจส่วนล่างอาการไอที่เป็นนิดหน่อยจะมากขึ้นเริ่มมีอาการเหนื่อยหอบอันนี้บอกแล้วล่ะว่ามันลงมาข้างล่างแล้วถึงถุงลมละมาถึงปอดละมีแนวโน้มจะเป็นปอดอักเสบละ อันนี้จำเป็นมากที่จะต้องหาหมอ นะครับบางทีเราก็ดูแลเด็กดีเนาะแต่บางทีไวรัสมันก็รุนแรงจนกระทั่งมันลงปอดก็มีนะครับอย่าลืมครับเมื่อเด็กเริ่มไอต้องกินน้ำให้ได้ อันนี้สิ่งสำคัญมากพ่อแม่ชอบให้กินยาแก้ไออ่ะก็มีประโยชน์บ้างแต่ว่าการกินน้ำเยอะๆสำคัญกว่า
อืม อืม
มันก็อาจจะทำให้เสมหะไม่เหนียวแล้วทำให้มันไม่ลงปอดก็ได้
อือฮึ ค่ะ
นะครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชิษณุพันเจริญ ท่านเป็นหัวหน้าหน่วยโรคติดเชื้อฝ่ายกุมารเวชศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ขอขอบพระคุณคุณหมอที่มาให้ความรู้ในวันนี้มากๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณหมอคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ ก็อย่างที่ได้พูดคุยกับคุณหมอไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชิษณุพันธ์เจริญ เกี่ยวกับไวรัส อาร์ เอส วี นะคะ ซึ่งก็อย่างที่คุณหมอได้บอกแล้วว่าไวรัสตัวนี้มันน่ากลัวเพราะว่ายังไม่มีวัคซีนป้องกันนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่ามองเผินๆ ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่เองก็อาจจะคิดว่าเด็กเนี่ยเป็นไข้หวัดธรรมดา แต่ถ้าจะ สังเกตอาการให้ดีนะคะ ก็คืออย่างที่คุณหมอบอกก็คือไอมากขึ้นมีอาการหอบถี่ขึ้นนะคะ ก็ต้องรีบพา ลูกหลานของท่านเนี่ยไปพบแพทย์โดยเร็วนะคะ ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานก็อันตรายแล้วก็น่ากลัวมากทีเดียวและที่สำคัญนะคะ สำหรับอาการของเด็กที่ได้รับไวรัสตัวนี้จะมีโอกาสเกิดซ้ำได้อีก ถ้าหากว่าเด็กๆร่างกายอ่อนแอนะคะ ซึ่งก็จะกระตุ้นอาการหอบจนทำให้เป็นโรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรังในที่สุด ก็อยากจะฝากเอาไว้นะคะ สำหรับข้อมูลความรู้เกี่ยวกับไวรัส อาร์ เอส วี ซึ่งส่งผลอันตรายต่อปอดของเด็กนะคะ แล้วก็คาดว่าคุณพ่อคุณแม่ได้รับฟังแล้วก็คงจะ นำไป ใช้อย่างเป็นประโยชน์ในส่วนของการป้องกันนะคะ ไม่ให้เด็กของเราลูกหลานของเราเนี่ยไปติดเชื้อ ถ้าหากว่าป้องกันไม่ได้จริงๆ เกิดอาการมีน้ำมูกนะคะ ในตอนนี้ถ้าเกิดว่าลูกของใครเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะคะ ก็สังเกตอาการ ถ้าหากว่าอย่างที่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากว่ามีอาการแบบหนักกว่าเดิมนะคะ เช่นไอมากขึ้น มีอาการหอบถี่มากขึ้น ก็ให้รู้ไว้เลยค่ะว่าอาจจะได้รับไวรัสตัวนี้ แล้วก็รีบพบแพทย์ทันที นี่ก็เป็นข้อมูลความรู้เกี่ยวกับรู้ทันโรคที่นำมาฝากกันในวันนี้ในช่วง RMUT Variety ในช่วงที่สองนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของทางรายการก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในวันอังคารหน้านะคะ อังคารนี้สวัสดีค่ะ
ผมเป็นคนขี้อายครับ เรื่องสารภาพรักน่ะเหรอ ไม่ต้องพูดถึง อนุบาลหนึ่ง ปห้า มสอง มหก หรือแม้แต่ตอนอยู่มหาวิทยาลัย ก็ยังแก้นิสัยไม่ได้สักที มีแต่ผู้หญิงคนหนึ่งนี่แหละครับ ที่ผมบอกรักเขาได้ทุกวันโดยไม่เขิน ผมรักแม่ครับ
อย่าอายที่จะบอกรักคนที่รักคุณ สิงหาคมเดือนแห่งการบอกรักแม่ สร้างสรรค์โดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
จากธุรกิจชุมชน สู่ความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน โครงการส่งเสริมผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร Bangkok Brand พร้อมเป็นศูนย์กลางเมืองแห่งการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพ ค้นหาสินค้าดีๆ มีมาตรฐานแบบง่ายๆได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอก แบนด์ ดอท คอม สนับสนุนการก้าวสู่มหานครแห่งอาเซียน โดยกรุงเทพมหานครและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ผมเป็นคนขี้อายครับ เรื่องสารภาพรักน่ะเหรอ ไม่ต้องพูดถึง อนุบาลหนึ่ง ปห้า มสอง มหก หรือแม้แต่ตอนอยู่มหาวิทยาลัย ก็ยังแก้นิสัยไม่ได้สักที มีแต่ผู้หญิงคนหนึ่งนี่แหละครับ ที่ผมบอกรักเขาได้ทุกวันโดยไม่เขิน ผมรักแม่ครับ
อย่าอายที่จะบอกรักคนที่รักคุณ สิงหาคมเดือนแห่งการบอกรักแม่ สร้างสรรค์โดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
มีความสุขกับนิทานอีสปวันนี้เสนอตอน
นางแมวมีรัก นางแมววิงวอนขอร้องต่อพระพรหมว่า
ขอให้ท่านช่วยเมตตาเสกให้หม่อมฉันกลายเป็นหญิงสาวด้วยเถิดเพคะ หม่อมฉันหลงรักชายหนุ่มผู้นั้นเสียเหลือเกิน
พระพรหมเกิดความสงสารเวทนา จึงเสกให้นางแมวกลายเป็นคน
ถ้าอยากเป็นคนก็เป็นให้ตลอดนะ
พระพรหมตรัส แล้วก็ค่อยสอดส่องทิพยเนตรดูนางแมวต่อไป วันหนึ่ง นางแมวในร่างของหญิงสาวกำลังพอดรักกับชายหนุ่มอย่างหวานชื่น ครั้นมีหนูตัวหนึ่งวิ่งผ่านมา หญิงสาวก็กระโดดออกไปแล้วตะครุบหนูตัวนั้นมากินในทันใด พระพรหมจึงทรงส่งให้หญิงสาวคนนั้นกลับไปเป็นนางแมวดังเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การละทิ้งสันดานเดิมเป็นเรื่องยาก